สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม GSGAMER w Friends นะวันนี้จะมาเล่น Minecraft Sky อะไรอะ Sky Guard เหรอ กาดกาดกาดหรือเปล่า ไม่รู้ Sky Guard หรือเปล่า เอาเสียงไม่ออกเอาเสียงไม่ออกนะครับ ก็ เอาเสียงไม่ออกจริงๆนะครับ ก็ เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เมื่อวานเล่นไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเล่นครั้งเดียวครับ เล่นครั้งเดียวแล้วเจอของดีอะไรเลย เนี่ยครับ ของทั้งหลาย ผมกำลังหาเนี่ยนะครับ คือสร้างเป็นแบบนั้นนะแล้วหาหินอยู่เราเห็นแค่อีกก้อนนะครับ ก็ mission จะ complete แล้ว มี กระบองเพชร อุ้ยโดดผิด โอเคโอเค มันกระตุกอะ โอเคโอเคปัญหา โอ้ไม่ไม่ไม่ มันกระตุกตกใจเลยเขาบอก ไปตายแล้ว เออไปตายกระบองเพชรยังติดตัวด้วยนะ เฮ้ย ต้นหาย เอาจริงอ่ะ แล้วเราจะต่อไปหานั้นยังไง เออนี่คือคำถาม คำถาม ไอ คิว ใช่ปะ ได้ข่าวว่าบล็อกนี้นะครับโอเค เรียบร้อย เอาหน้าต้นไม้ต้นไม้เดี๋ยวเราต้นละ เดี๋ยวเราต้นไม้ที่ขุดทิ้งไว้นะครับต้นไม้ที่ถูกหลงลืม ไม่ใช่ว่าตกไป ไม่รู้ยไม่ใช่นะครับ สองสอง สองสองสอง หนึ่ง สอง ถ้าได้ครับถ้าได้เรายังไม่รีบร้อน ขุดขุดไป เสียตกจริงๆเลย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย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  ต่อไปเลย ต่อไปเลยต่อไปเลย บอกนี้ถูกครับ ถ้าตกทีร้องไห้นะ อู้บ้านอยู่ไหนโอ้โหบ้านอยู่ข้างบนเลย กิมโฮมยังง่ายกว่าเลย ก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้รู้สึกว่าแหลก แหลกขั้นสูงนะครับขออภัยมาก ขออภัยจริงๆมันแหลกอะ โอ้โห มันแหลกจริงๆอะแหลกได้ไงอะ ทำยังไงน่ะ ทำไมทำทำแบบนี้จ้อยโอ้โห บอกแล้วแหลกจริงๆ อืมแหลกจากใจเลย โอ้หยิบของไม่ขึ้นเลยนะปากสังโง่ เอาดีๆ โอเคมีไฟแล้ว ส่วนทางนี้เป็นทางลัดนะครับเป็นเอ่อทางนี้นะขอแนะนำบ้านนะ บ้านยังไง ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับแล้ว นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำโอเคเริ่มหายแล้วครับเริ่มหายแล้วตกไฟครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับขอแนะนำบ้านก่อน โอเคตรงนี้ผมก็จะขึ้นไปนะครับเป็นทางนั่น ทางลับของผมเลย secret มาก secret นะครับลืมเอาไม้มาด้วย anniversary นะครับ เฮ้ยไม้ใคร ขอบ้างดิ ขอจิกไม้สักก้อน ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ว่า เออเปล่าผมไม่ได้ทำอะไรนะเมื่อกี้ อย่าถือสาเลย โอ้โห โอ้โห มีการตีกลับด้วยนะ อือหือ โอ้โหแหลกแหลกไม่พอ จะตายแล้วอือหือ เผลอกดวิ่งนะครับเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไร โอ้โหดูนะจากตรงนี้นะจากตรงนี้จากตรงนี้ ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับก็มาขุดทีหลังแต่ก่อนอื่นเราจะไปที่กล่องกันนะครับ ปัญหากล่องที่ผมว่ามันอยู่ไหน ถ้ามันยิงได้ด้วยเหรอตรงซ้าย ใช่ใช่โอ้โหถ้าต่อไปก็ตายเลยครับ นี่ โอ้ Limited Top Edition เลยครับ อีกบล็อกสามร้อยหกสิบ ใครก็ได้ช่วยด้วย บล็อกดินมาหาพ่อมา เฮ้ดีมาก กลับไปเอาไม้ดีไหมเนี่ย ไม่ติด เฮ้ย นี่ครับความแหลกของผมผมบอกแล้ว โอเคได้มาแล้วครับได้มาแล้วได้มาแล้ว โฮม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  โอเค ใครอยากรู้วิธีการฆ่าตัวตายของผมนะครับให้ติดตามเลย ถ้าเลือดเราลดและอาหารเราลดควรทำอย่างไร โอ้ ไม่ใช่ของนะครับไม่มีอะไรมาก อะไรเนี่ย สารพัดหมดเลย เฮ้ย ถ้ามีกล่องอะ โอ้โหแหลก แหลก อู้นี่อ๋อไม่ใช่หรอกกล่องนะดูผิด โอเคบ๊ายบายเวอร์โอ้ โอ้ตรงนี้อันตรายนะครับ แต่ว่าเรื่องเลยขุดแรกไง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อู้อู้ โอ้โหหนึ่งคะแนนเอามาทำไมเนี่ย เออ โอ้ โอ้ย โอ้ยปวดหัวเลย มันจะแหลกอีกเนาะ ไปไปต่อไปต่อ เฮ้ย เสมาดูชัว เสมาดูชัว อุ้ยไม่วิ่งอ่ะ ตกไหมตกไหมตกไหม ไม่ตกนะครับ มีกล่องไหมแถวเนี้ยกล่องกล่องกล่อง อือตรงนั้นมีตรงนั้นมีของดีของดีบางอย่าง เออ เออโอเค เนี่ยของดี ของดีอู้หูอู้อู้ของดีผมบอกแล้วผมบอกแล้วของดี ฟักทองลูกพ่อ ผมจะเอาฟักทองไปทำอะไรนะครับไปทำสโนวี่นะครับสโนวี่ วี่วี่แมลงวี่เข้า พี วี พี แม่งเลยลำคัด แก่เห็นมามาอู้หูอู้อู้อู้มึงมามากูเทพปะล่ะกูเทพปะล่ะ แขนอยู่ไหน พี วี พี วิ่งบวกกระโดดเท่ากับซัดแรง ยาเอือสมน้ำหน้าโดนกูตี ก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe Like Share นะครับ อย่าลืม อย่าลืมกด
เพื่อติดตามคลิปต่อไปของผมนะครับ Like Share ด้วยนะครับอย่าลืมแชร์นะครับ
ก็จบแค่นี้นะครับบาย เออกดตรงนี้ก็ได้วะช่างมันเถอะ